สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับมื้อนี้เราสิมาจี่ข้าวเขียบนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเขียบไทญ้อนะครับ ที่เราอ่าผลิตแล้วแบบขนาดพอดีเนาะที่สิกินแบบกินพอดีอะต่อแผ่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีห้ารสด้วยกันนะครับ ก็จะมีอัญชันนะครับ แล้วก็รส original รสดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีเพิ่มมาสองรสนะครับ ก็มี
มันม่วง
มันม่วงกับฟักทองนะครับ
ฟักทอง
แล้วก็มีใบเตยนะครับ นี่เห็นสีสันบ่เดี๋ยวผมจะลองจี่เนาะหลังจากที่บ่ได้จี่มานานนะครับ นี่ก็คือเป็นจี่ใส่ถ่านไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับ สุดปัง <laughs> ขอบคุณครับ ขายข้าวขายข้าวจี่นะครับได้ขายข้าวเขียบบ่ผิด <laughs> เบิ่งเบิ่งนะครับ เบิ่งมันพอง เห็นไหมทุกคน เห็นมันพองไหมครับ ว้าวฮ้อน
นี่ไง
ชอบชอบเหรอ
อันนี้ก็วางไว้
อันนี้คืออัญชันนะครับ นี่ถ้าคนฮ้อนเขาสิ เอามือมาจับหูก็บ่รู้ว่าเพื่อหยัง แต่ว่ามันก็ เออ มันก็ดู มันก็โอเคอยู่นะ
โอเคได้แล้วแผ่นหน้าออกเลย
เดี๋ยว ให้มันเหลืองอีกนิดนึง นี่
มันสิไหม้บาดนี่
นี่
เอาออกเลย
ว้าวทุกคนเออฮ้อน <laughs> อันนี้คือธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราสิเทียบ เทียบขนาดมา ดูเทียบขนาด
อืม ไหม้มาก <chuckles>
เออมาอ่ะเอาฝั่งนี้นี่เห็นไหมครับ ขนาดที่ก่อนก่อนย่างกับหลังย่าง
อันนี้คือกล้องไลฟ์สดนะคะทุกคน
ครับครับว้าว อันนี้คือรสธรรมดานะครับ
<laughs> โอ้แล้วเจ้าหมู
จักเข้าเจ้าพาเฮ็ด มันบ่มีบ่อนจับหั้นนะ <laughs> เพราะว่ามันยามหนาวนี่ หูเนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่เย็นที่สุด
อ่า
เออ มันจะเหมือนการคลายความร้อนมั้ง เพราะว่าหูมันเย็นอ่ะ
ไม่ ไม่
โอ้โห
ให้ดี
อ่าต่อไปก็จะเป็นมันม่วงนะครับ
ว่าแล้ว
เอาเบิ่งเบิ่งขนาด ขนาดว่ามันพองขึ้นอยู่นะครับ เนี่ย มันพองอยู่นะครับ โอ้โหฮ้อน
มันม่วงนี่มันจะสีเข้มกว่าอัญชันนิดนึงเนาะ
ใช่มันม่วงจะสีเข้มก่อนนะครับปึ๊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 บว้าว ขยายแท้ได้ครับนี่พูดอ่ะโอ้ <laughs> ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ใหญ่ขนาด ต้องพลิกบ่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อที่ ให้มันให้มันสุก <laughs> บ่ให้มันไหม้ <laughs> ร้อน ต้องใช้ตัวช่วย
เอาอีกสองแผ่นก็พอแล้ว
จ้ะ
อัญชันแผ่นหนึ่ง แล้วก็ฟักทองแผ่นหนึ่งก็พอละ
ค่ะไม่ใช่อัญชันสิ ใบเตยครับ
เออ หลง
ขนาดไฟอ่อนได้หนิยังฮ้อนอ่ะมันอยู่หน้าเตาฮ้อน อันนี้เป็น อัญชันเฮ้ยอันนี้เป็นใบเตย ใบเตยนะ
ก็ให้แต่เฮา หลงระหว่างสีเขียวกับสีฟ้าติสงสัยตาบอดสีแล้วล่ะ
ใช่ ก็คือข้าเจ้าส่วนมากข้าเจ้าซื้อไปทำบุญเนาะซื้อไปกินเองก็แซ่บนะครับซื้อไปทำบุญกันอันนั้นช่วงเมื่อกี้ในงานกฐิน
เริ่มแล้วทุกคนเริ่มเริ่มฉลาดแล้วอืมหลังจากที่ฮ้อนมาตั้งโดน <chuckles>
คนเราก็ต้องมีการพัฒนานะครับมัน้ฮ้อน
โอ
<laughs> เอ๊ะจังเลยอันนี้ผมเอามาอันเดียว
โอเคเอาออกเลยมันสิไหม้ ให้ดิ
ไม่แล้วเรียบร้อยโอเค
เห็นไหม
อืม
บอกแล้ว
อันนี้คือฟักทอง
<chuckles>
<laughs> นี่คือฟักทอง นี่ อันนี้นะครับใบเตย ฟักทอง
<chuckles> สรุปทุกคนดูไหม้ทุกแผ่น
ทองจะเหลือ ไม่ไหม้ กินแซ่บแบบนี้ครับกำลังกรอบ
อืม
นี่โอ้โหมันมันแบบโอ้ ขยายแบบอย่างเยอะอะดูดิ อ่า สั่งได้นะครับสั่งได้เลยจากใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าทักเข้ามาในข้อความเพจ ไทญ้อ
อืม
Channel นะครับ หรือว่า เพจมะนาวสาวย้อแฟนเพจก็ได้นะครับแต่ว่าเพจมะนาวนี่ ชาติหนึ่งมันจะไปตอบนะครับอืมอันนี้ก็คือ อ่า ผลสำลิดของเรานี่ครับ จีให้เบิ่งห้าอันก่อนนะครับเดี๋ยวจีจีเพิ่มนะครับจีไปฝากวิปัส นะ
อืม
ทุกคนสามารถสั่งได้นะครับ ก็จะมีรส ธรรมชาติรสดั้งเดิมนะครับ รสอ่า มันม่วง
มันม่วง
รสใบเตย รสอัญชันแล้วก็ ฟักทอง
ฟักทอง จี่ออกมาแล้วน่ากลัว <laughs>
อืม
กรอบมาก
กรอบ อืม
อื้อหือดีเองกินเอง
อืม
อื้อฮือ
อืม
กรอบมาก
อืม ความกรอบความแซ่บความนัว แล้วมาสั่งได้นะครับ ห้าสิบแผ่น สองเอ้ยห้าหนึ่งร้อยแผ่น
หนึ่งร้อยแผ่น
สองร้อยบาทถ้าโอนนะครับ แล้วก็ถ้าเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็หนึ่งร้อยแผ่นสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะครับ สามารถทัก ได้เลยนะครับ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าผู้ใดอยากกินก็สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะครับขายไปเรื่อยๆนะจนกว่าที่เพื่อนซีเลือกเอส แต่ว่า มันเป็นวิธีการที่ช่วยชาวบ้านก็คือข้าวมันขายได้บ่ได้ราคาดีเพื่อนจะเอามาตำมันก็ได้เป็นข้าวเกรียบนะครับเขาก็ไปซอยเพื่อนขายนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ